สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 มีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ลงนามในกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม เพื่ออนุญาตให้รัฐบาลรัสเซียเข้าควบคุมบริษัทลูกในรัสเซียของดานอนซึ่งเป็นบริษัทผลิตโยเกิร์ตจากฝรั่งเศสและบริษัทบัลติก้าบริวเวอรี่ในรัสเซียซึ่งเป็นบริษัทลูกของคาสเบิร์กนะครับเป็นผู้ผลิตเบียร์จากเดนมาร์ก กฤษฎีกาฉบับดังกล่าวระบุว่าสัดส่วนของการถือหุ้นของต่างชาติในบริษัทดานอนรัสเซียและบัลติก้าบริวเวอรี่อยู่ภายใต้การจัดการชั่วคราวของสำนักงานจัดการทรัพย์สินแห่งรัฐนะครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่บริษัทลูกของยูนิเปอร์เยอรมนีและบริษัทลูกของฟอร์ทัมฟินแลนด์นั้นถูกควบคุมโดยรัฐบาลรัสเซียไปเมื่อเดือนเมษายน รัฐบาลรัสเซียเตือนในเวลานั้นว่าอาจยึดทรัพย์สินของชาติตะวันตกมากขึ้นเพื่อเป็นมาตรการชั่วคราวในการตอบโต้ความเคลื่อนไหวของต่างชาติต่อบริษัทรัสเซียที่อยู่ในต่างประเทศหลังจากที่รัสเซียส่งทหารเข้าไปในยูเครนเมื่อปี 2565 คาสเบิร์กกล่าวในแถลงการณ์บอกว่าไม่ได้รับข้อมูลอย่างเป็นทางการใดๆจากทางการรัสเซียเกี่ยวกับคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหรือผลที่อาจจะเกิดขึ้นกับบัลติก้าบริวเวอรี่และกล่าวด้วยว่าโอกาสในการถอนธุรกิจทั้งหมดในรัสเซียตอนนี้มีความไม่แน่นอนสูงทั้งนี้คาสเบิร์กกล่าวเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับบอกว่าบริษัทได้ลงนามในข้อตกลงเพื่อขายธุรกิจในรัสเซียโดยอยู่ภายใต้การอนุมัติตามระเบียบนะครับ ด้านดานอนนั้นเนี่ยก็กล่าวในแถลงการบอกว่ากำลังตรวจสอบปัญหานี้โดยบอกว่าการตัดสินใจของรัสเซียจะไม่ส่งผลกระทบต่อแนวทางทางการเงินสำหรับปี 2566 ดานอนนั้นยังกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นกำลังหาผู้ซื้อธุรกิจผลิตภัณฑ์จากนมในรัสเซียในข้อตกลงที่อาจนำไปสู่การตัดจำหน่ายธุรกิจที่สูงถึง 1,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 39,000 ล้านบาทนะครับในเดือนเมษายนทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้ลงนามในคำสั่งให้รัสเซียเข้าควบคุมทรัพย์สินต่างๆเป็นการชั่วคราวเพื่อตอบโต้การกระทำของสหรัฐและประเทศอื่นๆที่รัสเซียกล่าวหาว่าไม่เป็นมิตรและขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ สำหรับธุรกิจของดานอนในรัสเซียนั้นถือเป็นบริษัทด้านผลิตภัณฑ์นมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศมีพนักงานประมาณ 8,000 คนในขณะเดียวกันนั้นบริษัทบัลติก้าบริวเวอรี่เป็นบริษัทในเครือของคาสเบิร์กก็ผลิตเบียร์บางยี่ห้อที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในรัสเซียมีพนักงานนั้นประมาณ 8,400 คนและก็มีโรงงาน 8 แห่งด้วยกันความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์การตอบโต้ตะวันตกของทางด้านรัสเซียนะครับก็สั่งเข้าควบคุมบริษัทลูกของดานอนและก็คาสเบิร์กนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ